ครับ สวัสดีครับ ครับ คราวนี้เรามาดูในตัวของตัว Cimco DNCMax นะครับ โดยในส่วนของตัวนี้คือสามารถที่จะ Monitoring นะครับ ก็คือการตรวจเช็คผ่านเว็บได้ โดยเครื่องจักรถูกรันอยู่ที่ Shop floor ด้านล่าง แต่เราสามารถเช็คโดยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูว่าตัว DNC เนี่ยกำลังส่งอยู่หรือว่า stop อยู่ เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับโดยลักษณะนี้ผมเลือกเครื่องจักรที่เป็นโตชิบ้าหลังจากนั้นผมก็จะเลือกไฟล์ที่จะส่งสมมติตัวตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกอีกเป็นตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนะครับหลังจากนั้นก็คือในหน้ารันนี้เราสามารถที่เข้าไปดูในเว็บได้ พิมพ์รหัสของ password นะครับ คราวนี้ก็ไปเลือกโตชิบ้าสังเกตนะครับครับอ่าอ่านี่ก็จะส่งตัวต่อไปนะครับนี่ชื่อว่า High Speed ตัวนี้ก็เป็น High Speed เหมือนกันสถานะกำลังส่งอยู่ครับอ่าตอนนี้ก็รันให้จบทั้งสามไฟล์นะครับ ที่ที่เราที่เราเลือก ที่เราเลือกไว้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีโชว์ไบต์โชว์เวลาโชว์อ่าหลังจากนั้นปุ๊บเมื่อเสร็จแล้วเราสามารถที่จะดู log ไฟล์ได้ด้วยว่าไฟล์ที่เราส่งไว้นั้นสมบูรณ์หรือเปล่าก็คือมีกี่ไฟล์ที่ส่งเสร็จไปก็จะสามารถตรวจเช็คได้นะครับ